ด่วน เมื่อเวลาประมาณ แปด นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานปะทะกันแล้วที่ปราสาทตาเมือนธม เสียงปืนดังสนั่น ฝ่ายทหารกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงที่บริเวณฐานหมูป่า ตรงข้ามปราสาทตาเมือนธม สองร้อย เมตร โดยทหารกัมพูชาเอาประชาชนเป็นโล่ เพราะใกล้พื้นที่ชุมชนด้านกองทัพไทยรายงานเหตุการณ์ปะทะบริเวณพื้นที่ปราสาทตาเมือน พนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ หลังฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากยิง เมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที หน่วยเฉพาะกิจที่ดูแลพื้นที่ปราสาทตาเมือน รายงานว่าได้ยินเสียงอากาศยานไร้คนขับ ยู เอ วี ของฝ่ายกัมพูชาบินวนอยู่บริเวณหน้าปราสาทตาเมือนธม แม้ไม่สามารถตรวจพบตัวอากาศยานได้ด้วยสายตา แต่สามารถได้ยินเสียงอย่างชัดเจน ต่อมาฝ่ายกัมพูชาได้นำอาวุธเข้าสู่ที่ตั้งบริเวณด้านหน้าแนวลวดหนาม และพบกำลังพลกัมพูชาจำนวน หก นาย พร้อมอาวุธครบมือ รวมทั้ง อาร์ พี จี เดินเข้ามาใกล้แนวลวดหนามบริเวณด้านหน้าฐานปฏิบัติการของไทย ฝ่ายไทยได้ใช้การตะโกนเจรจาเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งและยกระดับสถานการณ์ โดยฝ่ายไทยเฝ้าระวังตลอดแนวชายแดนเพื่อเตรียมรับสถานการณ์ อย่างไรก็ตาม เมื่อเวลาประมาณ แปดนาฬิกายี่สิบนาที ฝ่ายกัมพูชาได้เปิดฉากยิงเข้ามาบริเวณตรงข้ามฐานปฏิบัติการทางทิศตะวันออกของปราสาทตาเมือน ในระยะประมาณ สองร้อย เมตร ขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกองทัพบกกำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมจะรายงานความคืบหน้าให้ทราบต่อไปด้านเพจ Army Military Force รายงานว่าขณะนี้มีทหารไทยบาดเจ็บแล้วหนึ่งนาย ขณะนี้ยังมีการปะทะกันตลอดหน้าแนว ทั้งอาวุธปืนเล็ก อาวุธหนัก บริเวณปราสาทและกัมพูชา มีการใช้อาวุธปืนยิงแตกอากาศเข้ามาฝั่งไทย โปรดติดตามการรายงานอย่างใกล้ชิดต่อไป
អូលឺអត់បងប្អូនមកហើយឡងឡងបើយើងដាក់វិញដាក់វិញដាក់វិញដាក់ទៅណាកាន់កាន់កាន់អើយប៉ាទេមកស្អីស្ងប់ហើយ។